สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 14.2 Beta 4 สำหรับนักพัฒนาและผู้ใช้ทั่วไปมาให้อัปเดตให้ทดสอบกันต่อแล้วครับ การอัปเดตล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 6s Plus แค่ไหน ควรจะอัปเดตหรือรอดี เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ สำหรับการทดสอบในคลิปนี้ สภาพแวดล้อมความสว่างโดยรวมของการทดสอบบน Beta 4 จะมืดไปหน่อยนะครับ เพราะผมทดสอบจนถึง 6 โมงเย็นเลยครับ ฟ้าเริ่มมืด แสงจากหน้าต่างที่ส่องเข้ามาเริ่มน้อยลง ทำให้สภาพแวดล้อมดูมืดๆ แต่ความสว่างของหน้าจอที่ตั้งเอาไว้ในการทดสอบ สว่างเท่ากันทั้ง 2 การทดสอบเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.2 Beta 4 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งครับ ในขณะที่ Multi Core คงที่ผลลัพธ์ที่ได้แทบไม่ต่างจากเดิมครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 ครับ แต่โดยรวมๆก็ไม่ต่างจากเดิมมาก ไม่ส่งผลอะไรต่อการทำงานครับ แต่ที่ต้องลุ้นกันตลอดคือแบตเตอรี่ เครื่องรุ่นอื่นๆทำผลลัพธ์ได้ค่อนข้างโอเค แล้วบน iPhone 6s Plus จะเป็นยังไง เราไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 6s Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า iOS 14.2 Beta 4 ผลลัพธ์ไม่โอเคเลยครับ สูบหนักมากถึง 14% เหลือ 86% ผลลัพธ์ที่ได้นี้แย่กว่าบน iOS 14.1 ตัวเต็มซะอีกครับ และเมื่อเทียบกับ Beta 3 Beta 3 สูบไปเพียง 10% เหลือ 90% การอัปเดตเป็น iOS 14.2 Beta 4 บน iPhone 6s Plus นี้ ความเร็วค่อนข้างคงที่ แต่แบตเตอรี่สูบหนักมากครับ ต้องไปลุ้นตัวเต็มให้ดีกว่านี้อย่างเดียวเลยครับ เบต้าหน้าจะออกหัวหรือก้อยก็ยังไม่รู้ แต่ดูอาการแล้วสูบหนักแบบนี้ยังไม่อัพดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ